แน่นอน ด้านล่างคือบทสคริปต์วิดีโอยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทย พร้อมกับการใส่ intro ช่อง DriveCrazenetwork และการเชิญชวนให้กดไลค์กด แชร์กดติดตามตามที่คุณต้องการโดยไม่มีหัวข้อ ไม่มีช่องว่าง และไม่มีคำแนะนำตัดต่อใด ๆ ทั้งสิ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCrazenetwork ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่งยนตรกรรมอย่างลึกซึ้งที่สุดหากคุณรักรถยนต์ชอบเทคโนโลยี และไม่อยากพลาดรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอใหม่จากเรา วันนี้เราขอพาคุณไปรู้จักกับ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปีนี้ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและราคาที่จับต้องได้ BYD Dolphin ถือเป็นหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวคล่องตัวมีเส้นสายที่พลิ้วไหวแต่แฝงความสปอร์ตไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าแบบปิดในสไตล์รถไฟฟ้าอย่างลงตัวเพิ่มความโดดเด่นด้วยโลโก้ BYD ที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางวัน มิติตัวรถมีความยาวประมาณ สี่ เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองแคบๆ หรือการจอดในที่จำกัดฐานล้อที่ยาวทำให้ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบายและยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระอย่างเพียงพอ ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างล้ำสมัยใช้วัสดุคุณภาพดีทั้งภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วที่สามารถหมุนได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และเชื่อมต่อกับระบบ Infotainment อัจฉริยะได้อย่างราบรื่น หน้าปัดแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับพลังงานสถานะแบตเตอรี่และระบบช่วยเหลือต่างๆเบาะนั่งสบายรองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสารพร้อมระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติและฟังก์ชันกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับสุขภาพที่ดีขึ้น ด้านระบบขับเคลื่อน BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า มีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้าในรุ่นมาตรฐาน และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าในรุ่นสูงสุดอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ เจ็ด วินาทีตอบสนองทันใจในทุกสถานการณ์ แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี Blade Battery ของ BYD ที่มีความปลอดภัยสูงทนทาน และสามารถชาร์จเร็วด้วย ดี ซี Fast Charging จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด นาทีพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กันมีทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนั้น BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ หรือ Over the Air ให้คุณได้รับฟีเจอร์ใหม่อยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการอีกต่อไปและยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อควบคุมการล็อกสตาร์ทเครื่องหรือดูสถานะการชาร์จได้แบบเรียลไทม์ ประสบการณ์ขับขี่ของ Dolphin เงียบเรียบนุ่ม และคล่องตัวเหมาะสำหรับถนนเมืองไทยช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้รองรับถนนขรุขระได้ดีทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเพราะเป็นรถ อี วี ที่ไม่มีเครื่องยนต์สันดาป หากคุณกำลังมองหารถคันแรกหรือรถคันที่สองสำหรับครอบครัวที่ใช้งานง่ายบำรุงรักษาน้อยและคุ้มค่ากับราคาคุณไม่ควรมองข้าม BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ราคาจำหน่ายในไทยเริ่มต้นประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาไม่เกิน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมสิทธิประโยชน์ภาษีจากรัฐและการสนับสนุนจาก บี วาย ดี ในด้านศูนย์บริการทั่วประเทศ ตลอดเวลาที่เหลือของวิดีโอนี้คุณจะได้ชมการทดลองขับในสถานการณ์จริงทั้งในเมืองบนทางด่วนและต่างจังหวัดเราจะพาคุณไปรู้จักการชาร์จทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี การดูแลรักษารถ อี วี การวางแผนเดินทางด้วย Dolphin และบทสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงที่เป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ เรายังมีการเปรียบเทียบกับรถยนต์ อี วี รุ่นอื่นเช่น Oracle เค ที เอ็ม จี ซี อี วี และ Nissan Leaf เพื่อให้คุณเห็นความแตกต่างด้านสมรรถนะเทคโนโลยีฟีเจอร์การใช้งานและความคุ้มค่าระยะยาว ช่วงถัดไปเราจะพาคุณชมระบบภายในอย่างละเอียดสาธิตการใช้งานหน้าจอการตั้งค่าต่างๆ และเทคนิคการขับรถไฟฟ้าให้ได้ระยะทางสูงสุดรวมถึงการทดสอบในสนามแบบ Real World ที่คุณจะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCrazenetwork เพื่อสนับสนุนพวกเราและติดตามรถยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิวสุดลึกและข้อมูลที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อรถได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณที่อยู่กับเราจนถึงตอนนี้เรายังมีอีกหลายชั่วโมงขององค์การรีวิวที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของ BYD Dolphin สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่การประหยัดพลังงานค่าดูแลรักษาจริงประสบการณ์ผู้ใช้งานในชีวิตประจำวันและแนวโน้มอนาคตของรถ อี วี ในประเทศไทย ติดตามไปพร้อมกันกับ DriveCrazenetwork อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปของเราสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้แบ่งเป็น part หรือแอร์ลงเป็นสคริปต์พร้อมเสียง เอ ไอ สำหรับภาพบอกได้เลยครับ ยินดีจัดให้ทุกความต้องการ